มาดูที่สเปนกันบ้างนะคะ จะพาไปดูเทศกาลต้อนฝูงแกะกัน
ครับ
คือเขาจะเหมือนกับเป็นการรำลึกถึงเทศกาลนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่ฤดูการเปลี่ยนผ่านเนี่ยจะต้องมีการอพยพถิ่นฐานเพื่อให้อยู่รอดนั่นเองสำหรับคนสมัยก่อนนะคะ
อา ครับ
แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเราอาจจะมีเทคโนโลยีมากมายทำให้ไม่ต้องย้ายถิ่นฐานไม่ว่าจะอากาศเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามนะคะ แต่ว่าจะพาไปดูนะคะสำหรับงานย้อนรำลึกอดีตกันสำหรับการต้อนฝูงแกะผ่านทางถนนใจกลางเมืองหลวง ซึ่งเดิมในอดีตเนี่ยเคยเป็นเส้นทางต้อนฝูงแกะย้ายถิ่นฐานหากินในช่วงฤดูหนาวเมื่อหลายร้อยปีก่อนของสเปนเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันค่ะ นี่มี
อืม มาเต็ม
แกะ แกะกลางเมืองนะคะ <laughs> นี่คือถนนสายหลักในใจกลางกรุงมาดริดของสเปนนะคะ แต่ว่าวันนี้กลายเป็นเต็มไปด้วยฝูงแกะหลายพันตัวเลยค่ะ และก็มีคนเลี้ยงแกะด้วย เขาพยายามที่จะต้อนฝูงแกะไปตามเส้นทางเดิมที่เคยปฏิบัติกันมาตั้งแต่ยุคโบราณ เพื่อพาฝูงแกะย้ายถิ่นจากพื้นที่ทางเหนือลงไปทางใต้ พาแกะไปหากินหญ้าในช่วงฤดูหนาวนะคะ เทศกาลต้อนฝูงแกะนี้จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงอดีตของบรรพบุรุษที่ต้องย้ายถิ่นหากินในช่วงฤดูหนาว ก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่เริ่มจัดขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ ก็ถือว่าได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วไปนะคะ มีนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นพากันมายืนรอชมริมสองข้างทางอย่างหนาแน่นเลย ท่ามกลางเสียงกระดิ่งห้อยคอของแกะและแต่ละตัวนะคะ
ครับ
ก็ส่งเสียงดังไปทั่วบริเวณเลย สร้างบรรยากาศให้นึกย้อนกลับไปในอดีตที่เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านผู้เลี้ยงแกะในสเปนเมื่อหลายร้อยปีก่อนค่ะ
อืม
งานนี้ต้องถือว่าเป็นงานต้อนฝูงแกะย้ายถิ่นฐานหากินที่จัดขึ้นในแต่ละปีที่ทำให้นักท่องเที่ยวหรือว่านักเดินทางที่เพิ่งจะเดินทางมาที่กรุงมาดริดเขาจะรู้สึก ไม่เคยเห็นก็จะประหลาดใจนะคะ
ครับ
และก็รู้สึกประทับใจด้วยที่ได้เห็นถึงประเพณีวัฒนธรรมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของชาวสเปนค่ะ
อืม น่า